ในยุคที่โลหิตหลั่งเพื่ออำนาจ มีเพียงคนเดียวที่ตัดสินได้ว่า ใครควรอยู่ ใครควรตาย เขาคือโจโฉแห่งวุยก๊ก ภาพ ท้องพระโรงมืด เสียงฝีเท้าทหารกระทบพื้นดังพร้อมกัน ศึกด่านอู่ก้วนยังไม่ทันจบ โจโฉก็สั่งลูปู้ จอมทัพผู้หักหลังทุกนายที่เคยรับใช้ ถูกลากขึ้นแท่นประหาร เสียง ฟันคอ ฉับ เขาเคยพูดไว้ ขุนศึกที่ฆ่านายของตน สมควรถูกลบชื่อออกจากแผ่นดิน ภาพ กลางคืน ฝนตก เสียงสายฟ้าฟาด ต่อมา จางเหมา ขุนนางที่วางแผนลอบสังหาร ถูกจับได้ขณะซ่อนมีดในงานเลี้ยง เสียงมีดตกพื้น โจโฉหันมาช้าๆ คิดจะฆ่าโจโฉ ต้องแน่ใจว่ามือไม่สั่น เสียงดาบชักจากฝักแล้วฟาดทันที ไม่มีการสอบสวน มีเพียงคำตัดสินเดียว ประหาร แม้แต่ขงเหวินหยี เพื่อนร่วมศึกที่เคยช่วยชีวิตโจโฉก็ไม่รอด เพียงเพราะพูดผิดคำเดียวว่า โจโฉคือคนทรยศ เขาถูกจับต่อหน้าไพร่พล โจโฉพูดเย็นชา ในสนามรบ ความภักดีมีค่าเท่าชีวิต และเขาเพิ่งเสียมันไป เสียงดาบแทง เงียบกริบ ภาพ โจโฉเดินผ่านศพศัตรูและพวกตนเองปะปนกัน หลายคนบอกว่าโจโฉโหดเหี้ยม แต่ในใจของเขา ความโหดนั้นคือวิธีรอดของแผ่นดิน ในโลกที่เต็มไปด้วยคนทรยศ มีเพียงคนที่เด็ดขาดเท่านั้นที่จะรอดอยู่เหนือทุกศพ ภาพ โจโฉเดินผ่านประตูเมือง เสียงกองทัพเคลื่อนทัพตามหลัง โจโฉผู้ถูกจารึกว่าเป็นทรราชโดยคนที่ไม่เข้าใจ แต่ในประวัติศาสตร์ เขาคือชายที่ยอมให้เลือดไหล เพื่อให้แผ่นดินอยู่รอด